Bonjour mon ami
เขาบอกคันแรกตายก่อนเสมอ
คันแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยฟัน
เร็วเร็วหาที่จอดที่มันปลอดภัยหน่อยเร็ว
เดี๋ยวผมลงรถให้เดี๋ยวผมลงรถให้
แถวไหนแถวนี้เหรอแถวนี้ไหมหรือยังไงขึ้นไปอีกไหม
แถวนั้นก็ได้แถวนั้นก็ได้แถวนั้นแถวนั้นแถวนั้นเลยแถวนั้นเลยแถวนั้นเลย
เอาบ้านนะตรงบ้านนะตรงบ้านนะจอดเดี๋ยวจอดที่บ้านนะ
จอดตรงนั้นก็ได้จอดนั้นก็แล้วก็ขับต่อไปเลย
หน้าผมหน้าผมยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
อุ้ยโอ้แม่งเอ้ย
ยกคันเลย
กี่คนน่ะ
บอกแล้วคันแรกตาย
ผมเก็บไปได้
เสบียงเราไปเรา
ผมยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ
แต่ไอ้นี่เราได้ใช่ปะอี รถเกิดเราได้โอเคไหม
คุณยิงไอ้ Panzerschreck ตายผมยิงทหารราบ buddy มันตายคนหนึ่งผมนึกว่ามีคนเดียว
สวยสวย
วาง rally point วาง rally point ผมเป็นพลวิทยุ
แตก
เดี๋ยววางโต๊ะเดี๋ยวไปวางตรงไอ้นี่กันนะผมว่าตรงเนี้ย นี่
จ้าครับ
มาอุ้ยเยี่ยมช้าเลย
คนซุ่มยิง
ดาวยัง
เอาพิกัดมาเดี๋ยวผมยิงให้
101 105 105เดี๋ยวผมยิงให้ รีบถอยมาเร็วถอยมาเร็วระเบิด
105เลย
เอางี้เดี๋ยวไปเกิดข้างล่างนะไปเกิดขอบล่างไปเกิดขอบล่างเดี๋ยวไปตีจากข้างล่างดีกว่า
หน้าขอบล่างมีรถถังไทเกอร์
โอเคเดี๋ยวบอก squad อื่นให้
เดี๋ยวผมย้ายรถเกิดเราดีกว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ปลอดภัยว่ะ
เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดี เดี๋ยวย้ายมาข้างล่างเลยก็ได้มันจะได้ตีเสมอ
ผมวิธีหนึ่งจ่า
ครับ
จ่า
ผมเห็นลงนา
จ่าจะฟังความคิดเห็นผมป่ะ
ว่ามาว่ามา
ถ้าผม support จากโบสถ์หลังแอบไปอ้อมไปขึ้นโบสถ์หลังจ่าคิดว่าไง
ถ้าเล่น
ก็ดูดีมันก็จะได้มีมุมดี
ถ้าเล่น sniper อ้อมเนียนยิงได้อยู่นะแต่ต้องยิงตัวที่อยู่แนวหน้า
ผมไปเดี๋ยวผมไปที่โบสถ์
มันจะได้คิดว่าเพื่อนมันโดนเพื่อนเราด้านหน้ายิง
ได้งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองแล้วผมจะอ้อมไปที่โบสถ์นะ
ได้
แต่ผมได้ยินเสียง mortar หนึ่งผมได้ยินเสียง mortar
แจ้งครับผมเจอ
mortar เพื่อน
เสียง mortar ดังมาก
ผมเจอ FOB เลย FOB อยู่หน้าผม FOB อยู่ตรงผมครับ FOB อยู่ตรงผม
มาละมาละมาละสวยงามสวยงามล็อกเก็ตสวยงามสวยงาม
ให้กูเลย
มาทุกคนมาทุกคน
รถถัง
วิ่งจากล่างวิ่งจากล่างวิ่งจากล่างขึ้นบนเลยโต
เข้าหลัง
รถถังรถถังรถถังผมได้ยินเสียงรถถังเครื่องยนต์รถถังดังมากเลย
อะไรมีคันนึงมันมี
ไม่รู้ว่าผมอยู่ในเมืองอ่ะได้ยินเสียงมาดัง
half track หรือเปล่าผมฝากดูนะ half track หรือรถถัง half track หรือรถถัง
ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปในโบสถ์แล้วผมจะเช็คให้ ตอนนี้มันยังไม่รู้หรอกว่าผมมาผมนี่มัน เสือเงียบ
โอ้ผมเก็บได้ตรง FOB ผมเก็บตรง FOB ได้10 กว่าตัวเลย โอ้พระเจ้า มันเกิดแล้วนะมันเกิดแล้วนะ
สวยงาม
ครับมันเกิดแล้ว
ขอบบนออกเดินออกมาระวังนะ
เฮ้ยผมมีข่าวร้ายจะบอกว่ะ
ไป ว่า ไป
ผมแตก
เอ้า คุณยิงยังไงให้รู้
เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ชิว
มันมีใครก็ได้มาอีกสักคนหนึ่งได้ไหมตามผมมาหน่อยคุ้มกันผม เพราะว่ามันมีตัวดักอยู่ที่โบสถ์อะ
ไม่ snipe ไปคนเดียวพอ snipe ไปคนเดียว snipe ไปคนเดียว snipe ไปคนเดียวพอที่เหลือเดี๋ยวมาช่วยผมบุก
เดี๋ยวช่วยบุก
ทำเกมได้ดีกว่าทำเกมได้ดีกว่า
ยิงเราบนโบสถ์
sniper ใช่มันมี sniper อยู่บนโบสถ์ด้วยตัวหนึ่งมันดักยิงผมทั้งหมดตัวเลย
rally point ตรงนี้
sniper
Company โอ้
แต่เมื่อกี้เนี่ยผมนั่งยิงข้างหลังเจ็บมันมาก
รถถังไทเกอร์เครื่องพัง
sniper อยู่บนนะยิงแล้วข้ามถนน
สวยงาม
เครื่องไฟใหม่แต่ว่าอีกนานนะ
ตรงไหนคุณไทเกอร์ตรงไหน
ยืนบนหัวไปเลย ผมยืนบนหัวไปเลย
เพื่อนเราเอา mortar
นี่ไหนวะ
ใช่มันมีตัวอยู่บนโบสถ์แต่ผมหาตัวบนโบสถ์เจอแล้วล่ะ
FOB เสียหายครับ FOB เสียหาย
ลงไปเย็น
Sturmgewehr อยู่แถวผมนะ
ผมได้ยินละ ได้ยินเสียงปืนละ
mark ได้ไหมว่าไอเสียงปืนพล sniper มันอยู่ชั้นไหนอะผมจะได้ตั้งตัว
แจ้งครับ FOB มันพังแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่เรดิโอ
สวย FOB พังก็ดีละ
เหลือไม่เหลือแค่ radio FOB นะแต่ hab อะที่เป็นเต็นท์เกิดอะพังแล้ว
สวยงาม
โดน mortar เราลง
ผมกำลังเข้าใจ
ผมจะไปเนียนๆผมจะไปเนียนๆให้มันไม่ได้ยินผมจะ มันอยู่เดี๋ยวผมได้ยินเสียงปืน sniper มันอยู่
อุ้ยระเบิด ไอ้ป้อมที่ บน objective ระเบิด
สวยงาม
MG ตายยังนะ
ถังพังเรียบร้อย
MG ไม่ยังไม่ตายเห็นวิ่งอยู่นะโอเคครับ
เคลียร์บังเกอร์เคลียร์แต่มีทหารราบนอนอยู่ตามพุ่มหญ้านะผมโดนยิงเมื่อกี้
มันไปแล้วไปไกลแล้วผมมันละสายตา
หน้า rocket หน้า rocket หน้า rocket
โอเคไม่เป็นไร
ดาวรถเกิดดาวตรงผมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมีรถ logi
สวยๆอยู่ตรงนั้นไปได้นะ
ครับผมถ้ามันไม่มามันไม่มาตบผมก่อนนะอ้อมมาตบผมอ่ะนั่นไงพูดไม่ทันการคำเลยมันยิงผมแล้ว
เราไม่มี commander อ่ะถ้ามี commander น่าจะเป็นงานดีกว่านี้
ผมเห็น movement บนหอคอยอ่ะหอคอยอันนั้นมันขึ้นไปได้ไหม
ได้
หอคอยนี่ผมเองผมอยู่เอง
เอาละเอาละแล้วเมื่อกี้ผมยิงไป2-3 นัด
เอ้าคุณยิงเขาเหรอ
โอ้สองนัดนั่นของผมเนี่ยที่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต้องมีพลาดเป็นธรรมดาชิวๆ
เดี๋ยวทางเข้าหอคอยทางเข้าป้อม sniper อยู่ตรงไหนในโบสถ์ใช่ไหมเดี๋ยวผมอ้อมไปดักบันไดให้
ครับ ครับผมครับผมรีบมารีบมานะเมื่อกี้มันเริ่มมันดักตบผมแล้ว
ครับ
ผมยิงมันตายแล้วตัวหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นคนยิงมันตายแล้วตัวหนึ่งรถ logi
โอเค ตรงจุดที่พวกคุณที่เป็น smoke อยู่อ่ะไม่มีเยอรมันเลยมันน่าจะมาเริ่มออที่โบสถ์แล้ว
โอเคมันน่าเอาที่โบสถ์
มาเลยมาเลยมาเลยบอกทุกคนให้มาได้เลยเพราะว่าไม่มีเลยเยอรมันแนวเนี้ยมีตรงโบสถ์ไม่มีเลยอ๋อมีแล้วเว้ยมีแล้วเว้ยเริ่มมาแล้ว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 
Friendly in the tower, check your fire. You can come up now.
เริ่มเข้าโบสถ์มาแล้วพวกเยอรมันเริ่มเข้าโบสถ์มาแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมอ้อมจากข้างหลังกันผมอ้อมข้างหลังกัน
งั้นผมอ้อมไปดูด้านหลังโบสถ์แล้วกันนะเพราะว่าบันไดนี้น่าอุ้ยดาวยิง
เป็นไปได้ใครก็ได้ช่วยเข้ามาในโบสถ์ได้ไหม
Got it got it
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ป้อมปืนจุดไฟให้แล้วกันนะ พวกไอ้ anti-air พวกไอ้ป้อม
ยิงเลยจ่าหน้าจ่าเลยหน้าจ่าไม่ใช่ตรงนั้นตรงเลาะตามกำแพงไปมันวิ่งตามกำแพง
โอ้ตรงผมประตู on me on me enemy on me
ในโบสถ์เพียบในโบสถ์เพียบเลยในโบสถ์เพียบเลย
บอลเคลียร์ไหมบอลเคลียร์ไหมบอลเคลียร์ไหม
ด้านหลังโบสถ์ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์โบสถ์ไม่เคลียร์โบสถ์ไม่เคลียร์
เข้าโบสถ์มาได้เลย
Thank you sir
กิโลให้ไหมกิโลไหม
โบสถ์ศพเกิดเลย
เข้ามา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 
โบสถ์เคลียร์แล้วนะโบสถ์เคลียร์แล้ว
โบสถ์เคลียร์โบสถ์เคลียร์โบสถ์เคลียร์เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย
เข้าแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Bro sorry
โบสถ์เคลียร์
ริมกำแพงโบสถ์ริมกำแพงโบสถ์นะครับ
ริมกำแพงโบสถ์ได้เลย
ประชิดประชิด
ไหนอะทิศไหน
มาจากทิศ015
ใครมันเป็นพิกลิต
อ๋อไอ้ริมแม่น้ำข้างล่างอ่ะไอ้
ชิบหายละ
น่าจะมีอยู่นะ
ใครก็ได้วิ่งมาช่วยผมหน่อยผมตกหอคอย
โอ้บันไดมีไม่เอา
Bro chill chill
เหมือน
ฮัฟฟู
roleplay เป็น พระเอกจากเกม Assassin's Creed อะโดดลงมาใส่กองฟาง
นี่ ผมบอกคุณแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าโดนแบบ get out Parker แต่ก็ไอ้ Parker get out
ปัง get out
อ๋อใช่ Get out จริง
เออ แรลลี่โดนนะแรลลี่โดน MG ดัก
ทหารเยอรมันดันมาข้างละดันมาแถวเมืองนะด้านล่าง
เข้าไอ้เขา
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังขึ้นไป
มันต่ำมันสูงเกินไปนะต่ำมันอยู่ต่ำมันจะยิงได้เหรอหมายถึงว่า
อ่ะลบ
ตรงกำแพงมีกำแพงที่มีหน้าผมอะ
โปรดระวังนะเดินตรงไปอ่ะมันจะมี MG ตั้งอยู่
รับทราบฮัฟฟู
โอ้โห
รถถัง เอ้ยไม่ใช่รถล้อไม่ใช่รถล้อ
พันเซอร์หรือเปล่า ยักษ์
อ๋อ 250เหรอ
แต่
ใช่หรือเปล่าป้อมหมุนได้
เออ หมุนได้หมุนได้
ไม่คุ้นเลยฮะ จำไม่ได้วะ
น่าจะ Panther ผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันแต่ถ้าใน Hearts of Iron มันจะเป็น
South East มีคนบนบ้านนะ โอ้ Tiger 2ด้วยว่ะ
ไอ้แรลลี่โดนแรลลี่โดน
เกมนี้มี Tiger 2ด้วยเหรอ
มีครับมี King Tiger
มี
เนี่ยกลางถนนให้คุณดูไหม
SE SE SE
South East
เห็นเป็นแสงปืนออกมาอยู่
down down South East down
Light tank กำลัง
แต่ผมจะตายแล้วเลือดออก
คันที่ผมบอกกำลังเข้าไปทางถนนแดงข้างหลัง
อ่ะไม่เป็นไร
ตรงแรลลี่เรา
คนขับรถถัง
ร่วง นี่ผมว่าตั้งตรงนี้ดีกว่าน่าจะ work
มันมีทหารราบฝ่ายเราที่เป็นทีม Tiger อยู่เขาคิดว่าเขาเป็นใคร ให้กับไอ้พระเอกในเรื่องแบบ เขายิง Tiger
มีป้อมปืนใหญ่ข้างบน
reload นะผม reload ผมเหลือปืนผมมี10 มัด
รับทราบรับทราบ
10 นัดเอง
ผมโคบอยู่ผมโคบอยู่ไม่มีไม่มีผมไม่เห็นนะ
วางได้ไหม
คุณล็อกเก็ต
หัวร่วง
ผมจะได้ตั้งแรลลี่
ตรงนี้ก็ได้มั้ยผมไม่รู้อะ
เรียบร้อยเรียบร้อยได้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 
คนแถวอาคารผมนะ
อุโมงค์ตรงนี้
ใครตายใครตายแล้วมาเกิดแรลลี่นะใครตายแล้วมาเกิดแรลลี่
แรลลี่ไหนอะแรลลี่จ่า
ใกล้ๆเลย
ใช่ใช่ใช่
บนยอดเขา
ไม่เกิด
โอ้
ย shit มันเอาโอ้โหมันเอาปืนยิงระเบิด
ไม่ได้ sniper ไง sniper
ตาย
เกิดตรง rally point แล้วดันไปตรง squad leader อยู่เลย เฮ้ย
มาอโนมันฟอกคุณโอนี้มันระเบิดได้ไหม
ต่อตัว
ไอ้มาสงสัยน่าจะมีรถเกิดกันอยู่นะใช่ไหมพี่
มุดเรามุดกันได้ไหม
ตรงนี้ปีนได้
ผมเห็นแค่ฟอบไปดิ
เจอรถเกิดแล้ว
ไม่เห็นรถผมไม่เห็นรถเกิด
ข้าง
ระเบิดได้ไหม
บนยอดมีคน ไรเฟิลลงมาอยู่
ให้เขารีบอะไรกับวะน่ะคือรู้แหละโฟกัสการอนาคตแต่แม่งไปรอจุดถัดไปแล้ว
โอ้ย
มันวิ่งไปทาง
มันก็อนาคตไป
มีคน
อันนั้น
ระวังมันโยนระเบิดนะคุณระวังโยนระเบิดนะ Sturmgewehr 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 อยู่ทางเหนือ
ทราบครับทราบ
ผมนี่ MG เดี๋ยวผมไปส่งให้อยู่ไหนวะ
เขาไม่อยากไป
MG ทางเสา MG ทาง
เขากลัวแบบได้ตกไปอยู่ในสงครามยูเครน PTSD กำเริบ
ในที่สุด
ผมกำลังวิ่งตามรถเกิดเขาอยู่
เอาสนามเพาะมาได้เลยสนามเพาะมาได้เลย
ถมเข้าไปถมเข้าไป
Friendly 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 in the trenches don't shoot.
รถถังเพื่อนเราบอกว่าเหมือนผมได้ยินเสียงรถถังฝั่งเราเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งเราใช่ไหม
เค
Squad leader ครับ rally point พอไหมผมจะวางให้
น่าจะพร้อมแล้วนะ น่าจะนะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยแถวสนามเพาะด้านหน้า ดันขึ้นมาตรง rally point เรานะ ทาง south ครับ
รถเกิดพังอะนะ
สวย
ใครถือปืนพกไปเดินบวกกับมัน ตายยัง
อุ้ยไอ้โอ้โห
น่าจะตาย
ไอ้โอ้ my god
ไม่เห็นเลย
จ้าไทเกอร์
ยัง
เขาเล่นของกันเกินฮะ
ยาไทเกอร์เลยเข้าดาร์เคนนะใครเดินเข้าดาร์เคนก็ระวังกันนะตัวแหลกเลย เขาอยู่ฝั่งเนี่ย
squad leader ผมตามหลังอยู่
โอ้ยจ้า
โอ้ตรงลงรถ255 255 255
ลักเก็ตมาหน่อยคุณลักเก็ต
กลับมา ดาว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 ยิงสวยครับ
เดี๋ยวผมนั่งรอ
แต่ผมกำลังวิ่งไปหาเมื่อกี้ติดปัญหาพวก กลางทาง
ชิวๆ ผมรอนี่คูน้ำ
สนามเพาะเหรอ ทำไมสนามเพาะตรงนี้มันต่ำ
โอ้ไม่นะเธออยู่ออก
No คนไทยคนเดียว คน squad leader ไทยคนเดียว โอ้โห โอ้ my god
คุยกันลำบากละ
เจอชาวต่างชาติผมตึงเลยนะ ใครไม่ทำตามคำสั่ง
ต้องระวังฝั่งแม่น้ำอ่ะ มันจะมาอ้อมเราระวัง
ทราบ
Friendly friendly
ใครก็สองไม่มีใครในเกมเลยวะทำไมสอง
พระเจ้า mortar ลงเราหลีกเลี่ยงตรงที่เป็นต้นไม้นะ
ที่ลำบากตอนนี้คือเราไม่มี เราไม่มีอะไรนะ supply เพราะว่ามีใครใน logi เลย
เรามี rally point ก็เหลือเฟืออยู่นะ
ใจเย็น มา
ทุกคนฟังนะ
มาทางนี้
อย่าเชื่อใจคนรัสเซีย มันไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ
เอ้ยธงมันเด้งเอ้ย
ฝรั่งอะไรชอบเล่นหอยไม่ดึงคน เหียดเหมือนกันนะเนี่ย
แทงยิง
ปาระเบิดข้ามมาแล้วนะปาระเบิดข้ามมาแล้วเต็มตัวเลย spam smoke ข้ามมาเพียบเลย I saw 165 they are crossing. ทุกคนมาอยู่ในจุดแล้วนะครับอย่าตี ตอนนี้ผมเป็น shell shock อะมันโยนระเบิดใส่ผมเต็มเลย
ไม่ต้องกลัวระเบิดทำอะไรคุณไม่ได้ผมมั่นใจอย่างนั้นระเบิดทำอะไรคุณไม่ได้
โอ้มันข้ามมาหน้าผมเต็มเลยครับผมทางตะวันออกอะ มันอยู่ตรงบ้านลงโกดังอะโกดังเล็กอะ Reloading, reloading, shoot them, shoot them.
กด MG มาจากเขา
โอ้ทหารเยอรมันโถมแบบทหารญี่ปุ่นเลยอะตอนนี้ Watch out, watch out. They might tossing a grenade on us. I think it's gone. I think it's over, it's over.
เออตรงผมมีหัวหน้าตะครอบอยู่
Yes.
เดี๋ยว
Yeah. Very good, very good. Very good.
Step.
Very good.
Step.